จะเป็นยังไงถ้าเราได้ลองใช้ชีวิตในเมือง Phitsanulok แบบเอมิลี่ คูเปอร์ในซีรีส์ Emily in Paris ทั้งพากิน พาเที่ยว พาไหว้ และพาไปทำกิจกรรม มองเมืองมุมใหม่ จะพาไปเช็คอินที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
นี่เรา ลิน Solo-traveling Vlogger มาแรง เที่ยวมาแล้วครึ่งประเทศ ส่วนเนี่ย แดน โดน challenge ให้มาเที่ยว Phitsanulok ด้วยกันกับลิน
เขาบอกว่าถ้าผมมาเที่ยวแล้วไม่สนุก ผมจะได้8,000ครับ
ใช่ ทุกคนได้ยินไม่ผิด ภารกิจนี้จะสำเร็จได้ ถ้าลินทำให้แดนสนุกกับการเที่ยว Phitsanulok แต่ถ้าไม่ แดนจะได้รับเงินไป 8,000 บาท มาดูกันว่าลินหรือแดนที่จะทำภารกิจนี้สำเร็จ มองเมืองมุมใหม่ จะพาคุณและแดนมาเที่ยวตามเอมิลินอินพิษโลกกัน
ว่าแล้วเอ๊ะคาเฟ่เมือง Phitsanulok นะคาเฟ่เยอะจะตาย
แน่นอนอยู่แหละ ก็
ก็เมือง Phitsanulok เป็นเมืองแห่งคาเฟ่เหมือนกรุงปารีสไม่ใช่เหรอ
รู้ทันลินอีกแล้วคุณแดน แต่ที่เนี่ยพิเศษจริงๆนะ นานๆทีจะเจอคาเฟ่ที่รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านแบบเนี้ย แถมที่เนี่ยทุกเมนูไม่ปรุงแต่งแล้วก็ไม่เติมหวานอีกด้วย
อืมก็จริงอย่างที่คุณลินว่านั่นแหละ
ใช่ไหมล่ะ มีกาแฟอร่อยๆให้ดื่มด้วย และคุณรู้ไหมว่าเอมิลี่อ่ะดังมาจากกินขนมปังเลยนะ Pain au chocolat
ยังไงเหรอ แต่ว่านี่มันเป็นชิมเบอร์ลิงไม่ใช่เหรอ
เหมือนกันแหละนะ เนี่ย รูปเนี้ย iconic scene เลย
มาสวยครับสวย
และที่ขาดไม่ได้ ถ้าไม่ได้มาไหว้พระที่วัดใหญ่ ก็เหมือนไม่ได้มาถึง Phitsanulok อะคุณ
ก็เข้าใจนะคุณแต่ว่าเราต้องแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ตอนนี้ Phitsanulok อะสามารถเช่าชุดไทยได้แล้ว ลินก็เลยอยาก recreate เอมิลี่ในชุดเดรสสีดำ แต่มาในรูปแบบเวอร์ชันชุดไทยแทน
อืมงี้นี่เอง
ซ้อม
โอ้พระพุทธรูปองค์นี้สวยมาก
นั่นน่ะพระพุทธชินราชหนึ่งในพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในโลกเลยนะ
งั้นแสดงว่าจุดเด่นของตัวเมืองพิษณุโลกนี่ก็จะเป็นโบราณสถานและศาสนสถานใช่ไหม
ใช่ และอีกอย่างอ่ะที่เนี่ยเป็นบ้านเกิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วยนะ
โอ้ พุทธ
นอกจากนี้กิจกรรมช่วงบ่ายๆเย็นๆ ตอนแดดไม่ออกเนี่ย สวนเฉลิมพระเกียรติก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าไปนะคุณ
อยู่แล้วล่ะ คุณทั้งพาผมไปเดินเล่น ให้อาหารปลา แถมยังปั่นจักรยานชิวๆได้อีก แต่ที่ไหนๆก็มีนะคุณ สวนสาธารณะน่ะ
สวนน่ะมีทุกที่ แต่ที่สำคัญของทริปนี้อ่ะ คือคุณแดนได้ลองใช้ชีวิตแบบชาวปารีเชียงแล้วนะ slow down แล้วก็ชื่นชมสิ่งเล็กน้อยรอบๆตัว
เอาจริงดิคุณ นี่มัน Emily in Paris ตรงไหนครับเนี่ยไทยจ๋าซะขนาดนี้
เนี่ยหอไอเฟลเมืองสองแควเลยนะ
มันควรจะเป็นวัดใหญ่ไม่ใช่หรือไง
คุณน่ะติดภาพจำเดิมๆ ลองมองมุมใหม่ดูสิ ลินว่าวัดจันทร์ตะวันตกอ่ะเหมือนหอไอเฟล สูงสูง ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ก็ยังส่องสว่างให้ทุกคนได้เห็นกัน
แล้ววัดใหญ่อะคุณ
วัดใหญ่อ่ะลินว่าเหมือนลูฟร์แต่เดี๋ยวค่อยอธิบายเข้าไปไหว้กัน มาถึงเมืองสองแควทั้งทีอ่ะก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เนี่ยเสน่ห์พิษณุโลกเลยนะ
กิจกรรมวัยรุ่นสายมูสุด
อธิษฐานดีๆล่ะว่าจะเอาเงิน 8,000 เพราะว่าลินก็จะอธิษฐานในส่วนของลินเองเหมือนกัน
แล้วลินจะบอกผมได้หรือยังว่าทำไมวัดใหญ่ถึงเป็นลูฟสำหรับคุณ มันเป็นแกลเลอรี่อาร์ตรวบรวมศิลปะไว้ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ เพราะงั้นลูฟร์และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือที่คนพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่เนี่ย เหมือนกันตรงที่วัดใหญ่เป็นที่รวบรวมศิลปะและสถาปัตยกรรมสวยๆสมัยสุโขทัยเอาไว้ไงล่ะ
แดนรู้ปะว่าทำไมลินถึงทำรายการท่องเที่ยวขึ้นมา แถมยังชวนคุณมาทำ challenge นี้อีก
เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวและชอบความท้าทายหรือเปล่า
จะว่างั้นก็ได้นะ มันไม่จำเป็นหรอกว่าคนที่มาเที่ยวกับลินอ่ะจะชอบการเที่ยวมากน้อยแค่ไหน ลินแค่อยากให้คนที่เที่ยวกับลินอ่ะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป ไปเปิดหูเปิดตาดูอ่ะ
โหโคตรดีจังครับคุณ
ก็นะ ลินว่าการออกเดินทางเป็นอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทำได้ เพื่อเฉลิมฉลองการมีชีวิตน่ะ นั่งกัน
ได้
เขาว่ากันว่าวัดจันทร์ตะวันตกอ่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ คุณขออะไรไป
บอกได้เหรอ แล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงล่ะ คุณลินก็บอกมาก่อนสิ
ในเมื่อคุณมาที่นี่เพราะว่าต้องการเงิน 8,000 มันแปลว่าคุณจะไม่มีความสุขในทริปนี้ ลินก็เลยขอให้อย่างน้อยคุณไม่ต้องมีความทุกข์ก็พอ
งั้นผมว่าวัดจันทร์ตะวันตกก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอย่างที่คุณพูดนั่นแหละ